มาพี่น้องมื้อนี้เสี่ยงสิพามาผัดเผ็ดกบพี่น้อง ผัดเผ็ดกบตัวใหญ่ๆเพียขาตุ้ยพี่น้อง ผัดใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้เรามีพริกไทยเม็ดสดๆไปเลยพี่น้องไทยสดใส่ลงไปเลยแล้วก็นี่พี่น้องกบเราเรากบสุกกันเลยพี่น้องเราจังปรุงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะในเวลาปรุงเครื่องแล้วพี่น้องชูรสน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็ซอสหอยพี่น้องส่ำนี้ล่ะเครื่องปรุงบ่มีหยังหลายเทรอพี่น้องเพี้ยเสี่ยงสิเทลงนี่ล่ะพี่น้องเหลือน้ำหลายบ่หยังพี่น้องไว้ซดบู๊ยอายร้อนร้อนแหมโอ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องอ้ายเซียงพาแดกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งดูเพี้ยอ้ายเซียงได้ผัดเผ็ดกบเด้อหมีพี่น้องโอ้ยขาบักใหญ่พี่น้องพู้นน่ะผัดใส่พริกแห้งแซ่บๆคนห่วยๆพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำอ้ายเซียงเด้อก่อนที่เข้าไปรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจอ้ายเซียงเด้อพี่น้องโอ้น้ำลายแตกพี่น้องมามามาของเขากล่องบักใหญ่เพี้ยคำแรกนะพี่น้องเนาะจ้ำน้ำก่อนนะอืมหนาวมื้อนี้หนาวพี่น้องเมื่อวานนี้เก้าองศาโอ้เสียงรถเสียงลาเสียงโน้นเสียงนี้รบกวนพี่น้องก็อ้ายเซียงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออืมบ้านนอกเราพี่น้อง อืม เข้ากันดีขนาด ดับคาวนะพี่น้อง สมุนไพรเต็มเลยมื้อนี้ บ่สิหน้าบ้านหลังบ้านรถแล่นเบิดพี่น้อง <laughs> โอ้ กบสองตัวพี่น้อง อืม ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้พ่วงตับเลยนี่พี่น้อง เอ้า โดดน้ำใหญ่ อืม อืมหนาวหนาวหนาว กระดูก ยำบ่ได้พี่น้อง กบเฒ่าแล้ว โอ้ ข้างบ้านก็จักเฮ็ดอิหยังบุ ที่แม่นอั่นเกียบักจกพี่น้อง เนื้อบ้านนอกธรรมชาติเรา หาหม้องเงียบเงียบบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เห็นจ้อยจ้อยอยู่ แล้วมาแต่เทื่อเย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย อืม กากข้าว บ่พี่น้อง เปื่อยดีอยู่ ร่อนกระดูกออกได้เลย ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องดูแลสุขภาพเนี่ย ทั้งโรคทั้งภัยโอ้ ครับ ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย อื้อพี่น้องหายใจ หายใจบ่นี่ เห็นบ่ อืม เนื้อแบบเต็มปากเลยพี่น้อง อืม โอ้ หนาวเด้ มันนั่งกลางแดดนะพี่น้องลืม ลืมพาพี่น้องมานั่งอยู่ผิงแดดเนาะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มแล้วก่อนสิจากลาพี่น้องไปอ้ายเซียงก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจได้พี่น้องเด้อมื้อนี้เซียงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ